Yeah, I'll learn it. It's only lady. It's only lady.
Done, so you know, maybe yeah. Or having an exit questionnaire, it's at the end of the year, and it's such a but the most important one is whether, and how do we measure this, that have people kind of been able to, within that year, either whether it's
Thinking the warm sea.
It looks cool. That.
Hard. You should do this.
ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีเพื่อนๆ เปลี่ยนสีแล้ว
Go back and forth.
Deep, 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 deep.
บรรยากาศฝนตกลม พายุลมเข้าเพื่อนๆ ในกล้องมันไม่รู้เห็นไม่น่าจะเห็นเนาะเพื่อนๆเนาะมันครึ้ม ไม่ <laughs> น่าจะเห็นเม็ดฝนน่าจะเห็นน้อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง ฝนตกฝนตกลมด้วย เจ้าภูผักอีเลือด <laughs> ผักนางเลือดนะไม่ใช่ผักอีเลือดนะผักนางเลือด ดูเพื่อนๆบรรยากาศ ฝั่งนี้เมฆนะคะตอนนี้เห็นท้องฟ้าเพื่อนๆไปดูแล้วจะมาเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยว Saeng พามาดูอีกฝั่งหนึ่งดูฝั่งนี้ ครึ้มไหมเพื่อนๆครึ้มไหม สนามฟุตบอลครึ้มนะคะ ตรงนี้สว่างมากเลยนี่ค่ะฝั่งนี้สว่าง เนี่ยแค่ตรงนี้เอง บรรยากาศฝนตกวันนี้ อาเช็ค อุ้ยนี่ไง rainbow โอ้ยเจอ rainbow ด้วย รุ้งเพื่อนๆรุ้งกินน้ำฮะ
I can see two.
Two, yeah, two rainbow เพื่อนๆมีสองอันด้วย เนี่ยหนึ่งอันนี้สองอันนี้ ว้าวนี่
Massive.
นึกแล้วว่าต้องมีรุ้งกินน้ำ มีสองอันด้วยสองวง เนี่ยเพื่อนๆ ว้าวรุ้งกินน้ำ นึกอยู่แล้วถ้าฝั่งหนึ่งเป็นแสงแดดอีกฝั่งหนึ่งเงี้ยต้องมีรุ้งกินน้ำแน่ๆมีจริงๆด้วยก็เลยพา เพื่อนดูรุ้งกินน้ำ สองวง อีกวงหนึ่งจางแล้ว อีกวงจางแล้วเพื่อนๆอุ้ยสีเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพราะว่าท้องฟ้าฝั่งนี้จะสว่าง ฝั่งนี้เพราะว่าฝนเนาะเพื่อนๆเนาะอุ้ยนี่ไงเริ่มชัดแล้วเพื่อนๆวงที่สองเริ่มจางหายไปแล้วนะแต่ว่าไอ้วงแรกเริ่มสีเริ่มชัดขึ้นเพื่อนๆสีเริ่มชัดขึ้น วงที่สองหายไปแล้วจางไปแล้ว แต่ก็ยังมีสีเลือนลางดูตาเปล่ายังเห็นเป็นสีเลือนลางอยู่ Don't go anywhere. No, don't go there. เนี่ยเพื่อนๆอุ้ยทำไมสีมันเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆเพื่อนเห็นไหม วิ เหมือนเขาป้ายระบายสีอย่างเงี้ย สีเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเพื่อนๆลูกกันเดี๋ยวลูกพ่อเนี่ยพ่อ เริ่มเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆสีเริ่มเป็นแปลกๆเป็นแปลกๆแล้วเพื่อนๆ ดูเพื่อนๆพาเพื่อนๆดูรุ้งกินน้ำวันนี้ ดูเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆตอนเนี้ย เนี่ยเหมือนระบายสีเลยเพื่อนๆเป็นอย่างนั้นเลย <laughs> เป็นแสกๆอย่างนั้นเลยเอาโลลูกกันเลนโบ มาได้ลูกลาละหนาว
Why has it got like stripes?
I don't know.
One's already gone.
<laughs> Another one gone, yeah. Look at that. ไม่เป็นอย่างนั้นเพื่อนๆ เริ่มจางแล้วเริ่มจางแล้ว
Never seen two rainbows before.
อ๋อ I see road.
I've never seen.
เริ่มจางแล้วเริ่มจางหายไปแล้ว ดูเพื่อนๆ ต้องซูมเนาะถึงจะเห็น เนี่ยเริ่มจางแล้วเพื่อนๆ เริ่มจางแล้ว เพราะว่าแสงสว่างเริ่มใกล้เข้ามาหาเขานี่ไง เพื่อน <laughs> นี่ดูตรงนี้เองเนี่ย แสงสว่างเริ่มใกล้มา ตรงรุ้งมันก็เริ่มจางนะเริ่มขาดหายไปแล้วอุ้ยนั่นไงมีหัวลงไปได้ See them on the head, look in the middle missing.
<laughs> Some part missing.
<laughs>
ว้าว ว้าย rainbow แปลกๆ rainbow ขาด
Can you see it's going up?
เนี่ย rainbow ขาดด้วยมีขาดตรงนั้นด้วย rainbow เรียอะไรนะไอ้รุ้งกินน้ำหรือแสงก็ rainbow rainbow อยู่นั่นแหละ <laughs> รุ้งกินน้ำเพื่อนๆรุ้งกินน้ำขาด
Mum,
อืม
I wonder how big rainbows are compared to the earth.
No, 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 it's a different.
Mum, you know how some of the big is?
Yeah.
It's massive.
Oh, the park gone missing.
Hmm.
Huh? Look at the cloud go in the middle now, look.
You know where the rainbow is and you look that way?
Yeah.
They have light,
อืม
like the stripes.
Yeah.
Yeah. It's like rainbow.
ฝนเริ่มตกแล้วเพื่อนๆจ้า <laughs> แสงต้องเข้าบ้านแล้วนะคะตกเริ่มตกแรงแล้วนะคะมาเก็บรุ้งกินน้ำก่อนที่เขาจะหายไป <laughs> แต่ก็ได้ภาพนะ ได้ภาพรุ้งกินน้ำโอเคครับเพื่อนๆแสงว่าต้องเข้าบ้านแล้วเพื่อนๆตกหนักเริ่มตกหนักแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ